สวัสดีครับผมบีโกดเอเคบอมบีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Strongest Battlegrounds นะ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่คือ Sonic the Hedgehog หรือว่าเอ่อ Sonic เจ้าเม่นสีฟ้านะ ก็เป็นเอ่อวายร้ายจากเรื่องวันพันแมนนะ ซึ่งวันนี้พี่ก็อยู่กับเอ่อไก่จวยนะ ซึ่งจะมาเป็นไก่ให้พี่เชือดนะน้องๆนะ
โวครับ
ก็ เรามารู้
โว
skill ของโซนิกเลยดีกว่านะ ซึ่งทุก skill ก็คือมันบล็อกได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันก็มีอยู่สอง skill นะ แล้วก็มันสามารถใช้เอ่อซ้ำเอ่อคู่ต่อสู้ที่ล้มได้นะ อ่ะจวยเตรียมตัวรับกางอกดีๆ skill ที่หนึ่งปาดเห็นไหมโอ้ยถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเท่หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ ส่วน skill ที่สองจะเป็นการหมุนตัวเตะนะอ๋อเหมือนในอนิเมะแล้วก็โดน saitama ต่อยกระโปกไปนะ ก็เป็นอย่างนี้เลย งอ skill มีอยู่เท่านี้แหละ ก็สวัสดีผมพี่ก๊อตเอเคบอมบีต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บ